พี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิทดลอง มาเก็บมัน เก็บมัน มันนี่มันแครอทแม่นบ่ เขาเอิ้นมันแครอทแม่นบ่ เนี่ย ปลูกจั่งใดบ่รู้ เจ้าของสวนเพิ่นว่าบ่รู้จักมันอีหยัง แต่ว่ามันเทศเนาะ มันเทศ แต่ว่ามันเป็นหัวสีขาวๆ มันเป็นหัวแล้วเด้พ่อใหญ่นี่
จะได้ นั่นคือจะได้
ฮะ
มันไอ้แม่ เดี๋ยวบอกงามบ่สมบูรณ์
งาม งามคือมันเจ้านี่แหละ ตอนนี้มันเจ้างามคัก
โอ้ยนะ โอ้ยนะ
งาม อ้อยข่อยก็งาม นี่ข่อยสิลองทดลองเอาไปปลูกเบิ่งนี่ มันสิเป็นจั่งใด
เนี่ยมันคือบ่คืออ้อยจะละเอ้ย
เป็นจั่งใด
คนหญิงเปลืองเนาะ เปลืองต้องซื้อนี่ขึ้นมันซื้อว่าบ่เป็น
ซื้อหยัง ซื้อน้ำหยดนะ
ต้น
โอ้ย ซื้อแล้วก็แล้วตัว มันบ่ได้ซื้อลำไร
คืออ้อยถูกไหมละเอ้ย
ถนัดไผถนัดมัน ลองเบิ่ง นี่ข่อยสิเอาไปปลูกใส่ป่าอ้อยหม่องที่ว่าอ้อยมันบ่เกิด เออ มื้อนี้เอาไปส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อหลังข่อยมาเอาอีก เขาว่าสิมาเอาแต่หลายมื้อแล้ว เขาบ่เห็นเจ้าของ เห็นแต่เจ้าขี่รถกลับไปกลับมาอยู่ บ่ได้มาเอา ทดลองเอาไปปลูกนี่ ทดลองไปปลูก หาขาย หาขายได้หลาย
เลี้ยงงัวนะ
ฮะ
มื้อนี้เลี้ยงงัวติ
แม่น เลี้ยงงัวซุมื้อ
โอ้
แผนกเลี้ยงงัวตัว
มันจ้ะวะ
มันตัว ข่อยคนมัน
โอ้ย พระเอกมอนคือมันจ้ะวะ
อีหลีแหละ ข่อยเนาะ ป้าแล้วว่าให้เก็บยาวๆ ข่อยก็บ่รู้ว่าส่ำนี้มันยาวบ่ ยาวอยู่ดอกเนาะ
แล้วบ่ฮู้ดอก
สองข้อสามข้อใส่ขี้ดิน เพิ่นว่า
แล้วก็ได้ตัดเป็น
พู้น หม่องพู้นเพิ่นกำลังปลูก กำลังสิปลูกใหม่
โอ้ย
พู้นเจ้าของเฒ่าแก่ พู้นเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ย่างอยู่พู้น
เออ ไปตายแล้วแก
เออ เฒ่าแก่ตัว
ตายแล้ว แล้วก็
เอิ้นลาวเฒ่าแก่ ลาวก็บ่มักเด้พี่น้อง <laughs> ลาวว่าลาวอยากอาย ลาวว่าลาวบ่อยากเป็นเฒ่าแก่ เป็นก็สิเป็นหยัง เขาเอิ้นเฒ่าแก่ก็เป็นโลดเปียง มาเด้อ ข่อยสิพามาทดลองปลูกอันนี้เบิ่ง ปลูกมัน ปลูกมัน พืชที่เราไม่เคยปลูกพี่น้อง ข่อยบ่เคยปลูก แต่ว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดดีดี
ลูกสาวเจ้า มึงเข้าใจหรอ
ฮะ
ลูกสาวเจ้ามีหญิงนะ
ลูกสาวข่อยนะ
เออ
ลูกสาวข่อยเฮ็ดงานแล้ว
จบแล้วนะ
จบแล้วจ้า
อยู่ไส อยู่ไสล่ะ
จบปริญญาทั้งคู่
เก่งจังวะ
เก่งติ เก่งคือแม่มันนั่นล่ะ คนใหญ่อยู่พู้น อยู่ชัยภูมิจ้ะ คนน้อยอยู่โรงพยาบาลศิริราช
จำได้ อยู่นี่แหละแต่ก่อน
เออ
มานี่ก่อน
อีน้อยๆสองอีนั่นใหญ่
แหละ
ใหญ่เป็นสาวหมดแล้ว
ก็มีผัวเมียผัวมี
บ่มี
หิบหาผัวให้ไว้เด้อ
ฮะ
หิบหาเด้อ
เป็นหยัง25
หิบหาผัวให้เลย
25จังได๋พ่อใหญ่อายุมัน28แล้ว เออ <laughs> อายุลูกข่อย28แล้ว อีน้อยก็23
ตัวน้อยนะ
แม่นน้อยๆนั่น
ตัวน้อยนะตัวน้อยนะ
เออ บักผู้ชายคนลูกหลานน่ะพ่อใหญ่เห็นบ่
เห็นจะไปยิ่งแหละ
อันนั้นก็เป็นบ่าวแล้ว พ่อใหญ่เราถามข่าวลูกข่อยพี่น้อง เอ้า ส่ำนี้ล่ะ